BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H หนึ่ง นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor ห้าสิบห้า วัตต์พร้อมวงแหวน เจ็ด ดี นะคะ Devil Eye สีน้ำเงินนะคะ พร้อมอ่า Daylight นะคะ ขอทางค่ะ Daylight จะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่จะเป็นวงแหวนพร้อม Devil Eye แบบนี้นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ โลโก้โปรเจคเตอร์ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ